เดี๋ยวครูจะสุ่มชื่อ ครูจะสุ่มชื่อ เกมของครูก็คือเดี๋ยวมันจะมี กล่องให้เลือกอยู่ประมาณ41กล่องแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆเลือกถ้าสมมติออกัสเลือกกล่องที่21ไม่ว่าคำว่าอะไรจะอยู่ในกล่องที่21ออกัสจะต้องอ่านแล้วก็จะต้องบอกจะต้องสะกดคำแล้วก็บอกความหมายของคำนั้นโอเคไหม โอเคคนแรกดามครับ
เป็น
คนแรกคนไหนที่ว่าไม่ได้ชื่อดามกรุณาปิดไมค์จ้ะคนไหนไม่ได้ชื่อดามปิดไมค์นะ พี่ดามครับพี่ดามเลือกหมายเลขอะไรครับ
หกครับ
พี่ดามเลือกหมายเลข6พี่ดามสะกดครับ
สออีสีขอเอาขาวสีขาว
มาเยี่ยมมากเดี๋ยวให้คะแนนพี่ดามก่อนเดี๋ยวหาปากกา วันนี้พี่ดามได้คะแนนไปแล้วเด็กๆไม่ต้องห่วงนะครูเรียกครบทุกคนค่ะไม่ต้องเสียใจรอสักครู่ ดามคนแรกดามต่อไปเอาวงล้อหมุนสิใครต่อ น้องไอเดียคะไอเดียเลือกหมายเลขอะไรคะลูกไอเดียเปิดไมค์ น้องไอเดียอยู่ไหมคะ ไอเดียหาลูก น้องไอเดียเลือกหมายเลขอะไรคะ น้องไอเดีย ครูไม่ได้ยินน้องเลยค่ะลูก น้องเลือกหมายเลขอะไรคะ1 2 3 4 ถึง 41นะคะ
สองค่ะ
หมายเลข2โอเคคำว่ากระบอกน้องลองสะกดให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สะกดค่ะสะกด
กรอรออะกระกออ
โอเคเยี่ยมมากค่ะน้องไอเดียอ่านว่ากระบอกนะคะกระบอกก็คือเหมือนกระบอกไม้ไผ่แล้วก็รูปทรงกระบอกเราจะเห็นในวิชาคณิตศาสตร์คนต่อไป ลุ้นนะลุ้นนะวงล้อจะไปที่ใครเอ่ยจะไปที่ใคร
แต่ผมไม่เห็นวงล้อเลยครับ
พิชาน้องพิชาค่ะเปิดไมค์ค่ะ พิชาค่ะเลือกมาหนึ่งหมายเลขค่ะ
แต่ผมไม่เห็นวงล้อเลยครับเลขสี่ค่ะ
เลข4นะคะน้องลองสะกดหน่อยค่ะ
กอไอใบตอออตอตึงใบตองตึง
โอเคใบตองตึงเมื่อกี้มีคนถามว่าใบตองตึงคืออะไรคะคุณครูใบตองตึงก็คือมันเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นตองตึงหรือว่าต้นตึงหรือว่าต้นพลวงมันเรียกได้หลายอย่างแล้วก็เขาเนี่ยเอาใบมันไว้ห่อยาสูบหรือว่าไว้มุงหลังคามุงหลังคาบ้าน โอเคต่อไปคนต่อไป
ครับ
ไม่เห็นหน้าจอโอเคเดี๋ยวแชร์ให้ใหม่สักครู่เดี๋ยวพี่ออกัสใหญ่นะคะพี่ออกัสเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้ใหม่
ผมเห็นวงล้อ
น้องไม่เห็นวงล้อแต่น้องเห็นกล่องสุ่มของครูใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรค่ะน้องเห็นกล่องสุ่มไม่ได้ลูกวงล้อไม่ต้องเห็นครูเห็นคนเดียวพอพี่ออกัสครับพี่ออกัสเลือกมาหนึ่งหมายเลขครับ
ครับ
พี่ออกัสเลือกมาหนึ่งหมายเลขครับ
เก้าครับ
9ใช่ไหม
ครับ
สะกดเลยครับ
มออะมาขออามอขาม
โอเคคำว่ามะขามมะขามก็คือมันเป็น ของที่กินได้นะใบมันจะเล็กๆใช่ใบมันสามารถเอาไปทำแกงได้แล้วก็ฝักมันก็เอามากินได้ถ้ามันหวานแต่ว่าถ้ามันไม่สุกมันจะเปรี้ยวเชอแตมอยู่ไหมครับตอนนี้
ผลไม้ เอามาเล่นได้ครับ
พี่เชอแตมอยู่ไหมครับ
อยู่แล้วครับ
เชอแตมครับ เชอแตมเลือกมาหนึ่งกล่องครับลูกเอากล่องไหนครับ
เออ
เอากล่องไหนนะ
19
29ใช่ไหม
ได้19
19โอเค19หมายเลข19น้องลองสะกดได้ไหมลองดูลองดู ไม่ต้องอ่านตัดสินใจเอา
น้ำพริก
อ่านว่าน้ำพริกเวลาเราสะกดเราต้องสะกดว่านออันน้ำน้ำไม่โทน้ำพอรออีกอพริกน้ำพริกโอเคเยี่ยมมากครับพี่เต็มตอนนี้เหลือ9นาทีแล้วเดี๋ยวถ้ามันตัดเดี๋ยวเข้ามาใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
โอเคใครพูดเมื่อกี้
ได้
ไม่ได้เลย